เราจะมาทำซุปมักกะโรนีหมูสับกันนะคะ ส่วนส่วนประกอบก็จะมีมักกะโรนีต้มสุก หมูสับ มันฝรั่ง มะเขือเทศ ต้นหอม ผักชี หอมหัวใหญ่ กระเทียม แล้วก็แครอท เดี๋ยวเราไปทำกัน โอเค เราก็ทำน้ำซุปนะคะ ใส่ผงคนอรสดีนะคะ ลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็เกลือนิดหน่อยพอ โอเค ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน โอเค แล้วก็รากผักชีนะคะ มันจะมีรากผักชีแบบนี้ขายกันนะ รากผักชีป่นใส่ลงไป ถ้าเราแบบว่าไม่สามารถแบบมีรากผักชีเรามาตำเองเราก็ใส่ลงไป อันนี้พริกไทยนะคะ แล้วก็กระเทียมบุบใส่ลงไปด้วย ให้มันมีกลิ่นหอม โอเค อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปนะ ถ้าเราไม่ได้ต้มน้ำสต๊อกเอาไว้ เราก็ปรุงแบบนี้ได้เลยนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ผักที่มันแบบว่าสุกยากหน่อยอะไรเงี้ย ก็ใส่แครอทลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วย อ่า มันฝรั่ง โอเค รอแป๊บนึง ต่อไปเราก็ใส่หมูสับ หมูสับจะหมักหรือไม่หมักก็ได้นะคะ ตามใจเลย เอาที่ชอบนะ ใส่หมูสับลงไป ช่วงที่เราใส่หมูลงไปแล้วเนี่ย เราอย่าเปิดไฟแรงมากนะคะ เพราะว่าถ้าไฟมันแรงมากอ่ะ มันจะทำให้หมูแข็งไม่นุ่ม มันก็จะไม่อร่อย โอเค ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่ามันหมูสุกแล้วเนอะ เดี๋ยวเราเคี่ยวอีกนิดนึง เอาใส่มะเขือเทศตามลงไปได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้เดือดได้ที่แล้ว เราใส่มักกะโรนีลงไปเลย มักกะโรนีเวลาเราต้มอะค่ะ ไม่ต้องให้มันสุกมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอามาใส่อย่างนี้แล้วเนี่ย ใส่ในน้ำซุปแล้วเนี่ย มันจะนิ่มเลย ฉะนั้นเวลาเราต้มอะ ให้มันมีไตหน่อยนึงเนาะ แล้วเราก็เอามาใส่ในในต้มนี้มันก็จะพอดีเลย แต่ถ้าใครชอบแบบนิ่มเลยก็ต้มให้สุกเลยก็ได้ แล้วก็เอามาใส่ในน้ำซุป โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ คือจะบอกว่าเวลาเราต้มอะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ เพราะว่าผักเนี่ย มันจะทำให้น้ำซุปหวานเนาะ อันนี้ก็จะรสชาติพอดี เราใส่ต้นหอมผักชีลงไปได้เลยนะคะ ปิดแก๊สได้เลย โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อย ซุปมักกะโรนีหมูสับ น่ากินมาก ดูนะ นี่ ทำง่ายๆนะคะ ไปลองทำกันดูเนาะ